รู้ไหมคะตอนนี้ประเทศไทยมีเรือดำน้ำลำใหม่จากจีน แต่ยังดำน้ำไม่ได้ค่ะ เพราะเครื่องยนต์ยังมาไม่ถึง <laughs> เรื่องจริงนะคะไม่ได้พูดเล่น ไทยสั่งเรือดำน้ำรุ่น S ยี่สิบหก T จากจีน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แผนเดิมคือ จะใช้เครื่องยนต์จากเยอรมนี แต่พอถึงเวลาจริง เครื่องยนต์ดันส่งไม่ได้ เพราะติดข้อจำกัดการส่งออก จีนเลยเสนอว่างั้นเปลี่ยนมาใช้เครื่องจีนได้ไหม แต่ไทยก็ลังเล เพราะในสเปคตอนแรกเขียนว่าเครื่องเยอรมัน สรุปก็คือเรือสร้างใกล้เสร็จแล้วแต่เครื่องยังหาไม่ได้แน่นอน <laughs> โอ้โหปัจจุบันเรือยังจอดอยู่ที่จีนค่ะ รอเครื่องยนต์อยู่ ทางกองทัพเรือไทยก็เตรียมทีมพร้อมหมดแล้ว ทั้งทีมช่าง ทีมฝึกระบบท่าเรืออะไรต่างๆ แต่ยังไม่สามารถรับเรือมาใช้งานจริงได้ คนก็เลยแซวกันขำๆว่า เรือดำน้ำที่ยังดำน้ำไม่ได้ แต่ความจริงคือมันติดเงื่อนไขทางเทคนิค ไม่ใช่เพราะใครทำพังนะคะ <laughs> ตอนนี้อยู่ในช่วงเจรจาหาทางออกว่าจะเปลี่ยนเครื่องดีไหม หรือจะรอของเดิม ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะจบยังไง คุณล่ะ ถ้าเป็นคุณจะรอเครื่องเดิมหรือใช้ลองใช้แบบใหม่ไปก่อนดี คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ